พฤษภทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีพฤษภ เรามาดูกันว่า จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่นะคะ จุดหักเหครั้งใหญ่ในชีวิต ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ในช่วงนี้ในเร็วๆนี้มาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไร จุดหักเหจุดเปลี่ยนของชีวิต ของชาวราศีพฤษภ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณครั้งใหญ่ในชีวิตชาวราศีพฤษภ The Devil ว้าว สองเหรียญ The High Priestess ชาวราศีพฤษภ รู้สึกถึง บางอย่างนะคะที่มันเป็นสิ่งลบๆเหมือนกับบางสิ่งที่ภายในใจของคุณภายในจิตวิญญาณของคุณต้องการตามหาค้นหาอะไรบางอย่างในตัวเอง ซึ่งคุณอาจจะวนเวียนบางสิ่งที่ ยังค้นหาตัวเองไม่เจอยังตามหาตัวเองไม่เจอหมกมุ่นอยู่กับ การค้นหาตัวเองคุณคือใครคุณมาจากไหนหรือคุณกำลัง เหมือนกับว่า มันมีอะไรที่ลึกซึ้ง ที่ ดื่มด่ำลึกซึ้งข้างในจิตวิญญาณของคุณ ภายในของคุณที่รู้สึกว่า คุณรออะไรบางอย่างคุณค้นหาอะไรบางอย่างในตัวเองคุณต้องการอะไรบางอย่างกับตัวเองคุณมีพลังบางสิ่งบางอย่างของตัวเองคุณเชื่ออะไรบางอย่างภายในใจของตัวเองคุณมี sixth sense คุณมีสัญชาตญาณบางอย่างในตัวเองคุณสามารถ connect contact กับบางสิ่งบางอย่างที่เป็น สิ่งที่สูงกว่าคุณหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนั้นหรือว่าคุณมีความสามารถคุณสามารถมองเห็นคุณสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองคุณสามารถที่จะใช้สัญชาตญาณหรือความรู้สึกพลังงานพิเศษในตัวตนคุณ ได้ดีมากหรือว่าดีที่สุด ฝึกฝนการฝึกฝนการขวนขวายการความรู้ความสามารถของคุณ บอกได้เลยค่ะว่า พลังงานของคุณเกี่ยวพันกับหมายเลข15แล้วก็หมายเลข2ชีวิตของคุณอาจจะผ่านอะไรมาเยอะนะคะความรักความเสียใจ The Devil สิ่งลบๆสิ่งอะไรที่แบบว่ามันเหมือนกับบางอย่างที่ จะดึงคุณไปสู่ในทิศทางของ สิ่งไม่ดีสิ่งลบๆคุณสามารถดึงตัวเองกลับมาได้คือ2เหรียญมันเกิดขึ้น คุณสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้คุณสามารถที่ควบคุมพลังงานของตัวเองได้ควบคุมสิ่งที่คุณมีอยู่ได้ เหมือนอะไรที่เป็นปีศาจอะไรที่เป็นสิ่งลบๆ อะไรที่เป็นมัวเมา อะไรที่เป็นสิ่งเสพติดบางสิ่ง วนๆเข้ามาหาคุณ หรือว่าความเซ็กชวลบางอย่างนะคะ ที่เข้ามาหาคุณหรือใครก็ตามอะไรบางอย่างที่มันไม่ดี แต่คุณสามารถหลุดพ้นได้ คุณสามารถที่จะหลุดพ้นได้ด้วยตัวเอง คุณสามารถรู้ว่า มันแค่เป็นอะไรบางอย่างมาล่อคุณหลอกล่อคุณ แต่คุณสามารถที่จะมีสติกับตัวเองได้ คุณสามารถที่จะเลือกที่ตัดสินใจได้ คุณมีความเชื่อพิเศษบางอย่างภายในตัวเอง เพราะฉะนั้น ในความรู้สึกที่รับรู้ได้คือ คุณเป็น เหมือนสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นสิ่งลบๆนั้น มันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณ และจุดเปลี่ยนที่สำคัญครั้งใหญ่ที่สุดคือจิตวิญญาณของคุณ ที่คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเอง คุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณเอง คุณรู้ว่าคุณมีคุณค่าคู่ควรมากกว่านั้น คุณสามารถที่จะเดินออกมาได้ คุณสามารถที่ตัดสินใจเส้นทางใหม่ในชีวิตได้ คุณสามารถที่จะรับรู้อย่างรู้ อะไรบางอย่างได้ ถึงคุณจะหลุดไปอยู่ในโคจรอะไรที่มันไม่ดี สิ่งที่เป็นลบๆก็ตามอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม คุณสามารถที่จะถอยออกมาได้ ตั้งหลักตัวเองได้ แล้วก็ตัดมันง่ายๆได้ เพราะว่า The High Priestess เป็นพลังแห่งความพิเศษในตัวตนของคุณ สิ่งที่คุณมี ลึกๆ สิ่งที่คุณสัมผัสได้ สิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้ คุณสามารถที่มีความสุขในตัวเองได้ คุณสามารถที่จะออกไปสู่ แสงสว่างในชีวิตของตัวคุณเองได้ คุณเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะเกิดมายังไง คุณจะมีชีวิตที่ดี ที่ประสบความสำเร็จได้โดยความสามารถของคุณ ได้โดยภายในของคุณ ที่กำลังบอกคุณ Higher Self ของคุณ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือคุณนี่แหละเป็นสิ่งพิเศษในตัวเอง คือคุณ special คุณมีพรสวรรค์ คุณมีพรแสวง คุณมีการหยั่งรู้บางอย่างในตัวเอง คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุณ นำพาคุณ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เชื่อในพลังงานของคุณ ราศีพฤษภ ไม่ว่าคุณกำลังเจออะไรตอนนี้ มันเป็นจุด เปลี่ยน ของชีวิตของคุณ จุดตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของคุณ จุดหักเหในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้น สามไม้เท้า จงมีไฟ จงเชื่อในแสงสว่าง จงมีความหวัง คุณจะหลุดพ้น The Emperor คุณจะหลุดพ้นในสิ่งนั้น คุณจะเป็นคนที่เติบโต ไปสู่ความสำเร็จในชีวิต คุณเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณได้พบเจอ ความรู้ความสามารถของคุณ ประสบการณ์ของคุณ ไม่ว่าจะเหมือนกับเจอสิ่งทั้งดีทั้งไม่ดี เจออะไรบางอย่างเกิดขึ้น แต่ว่า มันทำให้คุณรู้สึกว่าลุกเป็นไฟ มันทำให้คุณรู้สึกว่าเปลี่ยนตัวเองเป็นคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงมากขึ้น เติบโตระดับจิตวิญญาณที่มี passion ที่มีพลัง เป็นคนที่ เป็นระดับสูง ระดับครูบาอาจารย์ เป็นคนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิสามารถที่จะบริหารจัดการบริวาร หรือว่าเป็นผู้นำที่จะให้คำปรึกษาให้การ support บุคคลผู้อื่นได้ เกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้ เกิดมาเพื่อทำความดี เกิดมาเป็นจิตวิญญาณที่สวยงาม และเหมือนกับว่า สิ่งที่ได้ยินคือ คุณจะประสบความสำเร็จด้วยความสามารถภายในพิเศษของคุณ ห้วงเวลาชีวิตของคุณมีเรื่องราวให้คุณต้องแบบตัดสินใจอยู่ตลอดเวลา จะทำยังไงดี หรือจะอย่างนี้ดีนะคะ บางจังหวะมันไม่มี choice อะไรบางสิ่งให้คุณเลือกเลย ไม่ใช่สิ เหมือนกับว่าบางจังหวะ ใช่ บางจังหวะมันเหมือนกับว่ามี choice ให้คุณเลือก แต่บางจังหวะเหมือนไม่มี choice ให้คุณเลือกเลย ทำให้คุณรู้สึกว่า แต่พอสัญญาณภายในของคุณ กำลังบอกคุณให้รู้ว่า จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณให้ดี เพราะว่าคุณถูก support จากจักรวาล คุณถูก support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณถูก support จากภายในของคุณ อัศวินเหรียญ ก้าวไปอย่างช้าๆ ชาวราศีพฤษภ ใจเย็นๆ สิ่งที่คุณมี นั้นพิเศษอยู่แล้ว แต่ว่า บางอย่างภายในของคุณต้องการ passion ต้องการพลัง ต้องการการเคลื่อนไหว ต้องการการ connect กับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความท้าทาย จงท้าทายตัวเอง พฤษภเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่นิ่งๆ ใจเย็นดูดีมีเสน่ห์ แต่บางอย่างในชีวิตคือมันจะเหมือนมีจุดเปลี่ยนในการเดินทาง จุดเปลี่ยนในเรื่องของอะไรบางสิ่งบางอย่างลบๆ ทำให้คุณต้องออกไปเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ passion ใหม่ๆ กำลังใจใหม่ๆ และเหมือนประสบการณ์ทำให้คุณเติบโตมากขึ้น และทำให้คุณได้เปลี่ยนชีวิตของคุณไปสู่ พลังงานแห่งการเป็นคนที่มี powerful ที่มากขึ้นนั่นเอง จากที่คุณไม่เคยได้ชอบเดินทาง จากที่คุณไม่ออกไปไหน คุณจะได้ออกไป คุณจะได้พบเจอกับใครบางคนที่ทำให้คุณเป็นจุดเปลี่ยนด้วย จุดเปลี่ยนในเรื่องราวของ ความรัก จุดเปลี่ยนในเรื่องราวของการเดินทาง จุดเปลี่ยนบางอย่างที่คุณไม่กล้าทำอะไร แต่คุณกล้าทำ The Chariot The Star The Devil The Emperor คือไพ่ Major Arcana The High Priestess ออกมา 5 ใบ คุณเกี่ยวพันกับพลังงานหมายเลข 15 หมายเลข 2 หมายเลข 4 หมายเลข 3 หมายเลข 6 หมายเลข 9 9 กับ 6 เลขเดียวกัน 77 คุณเป็นดวงดาวที่สวยงาม คุณเกิดมาเพื่อเป็นคนที่สร้างความดีงาม ได้ยินแบบนั้น ความมีเสน่ห์ของคุณ ไม่ว่าคุณจะเกิดมาในท่ามกลางอะไรก็ตาม เหมือนกับว่าคุณเป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจในชีวิตของคุณ คุณเกิดมาเพื่อสะท้อนแสงสว่างให้บุคคลรอบข้างให้บริวารของคุณ ให้ครอบครัวให้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเกิดมาเพื่อเติบโต คุณเกิดมาเป็นดวงดาวที่โดดเด่น ชื่อเสียงหน้าที่การงานของคุณ การไต่ระดับของคุณวุฒิวัยวุฒิของคุณ กำลังเติบโตและจะเติบโตมากๆด้วย King of Wands นี่คือไฟแห่งความสำเร็จ เหมือนกับว่าคุณเคย ได้ยินว่าเหมือนคุณมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะ แก้ไขในอดีตชาติที่ผ่านมาด้วย เรื่องราวของความรัก เรื่องราวของคำว่าครอบครัว เรื่องราวของมิตรภาพบางอย่าง มีใครรอคุณอยู่ คุณเป็นผู้นำคุณมีเหมือนได้ยินคำว่าบริวารของคุณนะคะ หรือว่าคนในองค์ คุณอาจจะไต่ระดับตัวเองไปสู่ความเป็นผู้นำคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูง แล้วมีบริวารหน้าที่การงานธุรกิจของคุณ แล้วคุณดูแล ผู้คนเหล่านั้น ได้ยินแบบนั้น แล้วกลายเป็นคุณเป็น healer คุณเป็นผู้นำคุณเกิดมาเพื่อเติบโต เกิดมาเพื่อพัฒนา เพื่อสร้าง เพื่อเป็นระดับที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณ หรือว่าสิ่งที่คุณตามหา Get more information คุณเกิดมาเพื่อเรียนรู้ เพื่อมีความสามารถ เพื่อพัฒนา Choose a new direction เพื่อตัดสินใจ เพื่อนำทาง เพราะว่าคุณเป็นแสงสว่างให้กับตัวเอง King of Wands ราชาไม้เท้า เกิดมาเพื่อนำทางไปสู่แสงสว่างในชีวิต เกิดมาเพื่อเติบโต เกิดมาเพื่อชื่อเสียงในหน้าที่การงานการเงินของคุณ ความสำเร็จของคุณ และก็บริวารของคุณ ตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมาในชีวิตของคุณ ทำความดีสิ่งดี การกระทำผลลัพธ์ความจริงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ชาวราศีพฤษภ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ